เมื่อวันที่ 27 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้ให้การสนับสนุนวิทยากรจิตอาสา 904 ในการอบรมให้ความรู้เรื่องบทบาทการเป็นจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ และความรู้หัวข้อเรื่อง สถาบันพระมหากษัตริย์กับประเทศไทย ให้กับการฝึกอบรม ลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน หน่วยลูกเสือโรงเรียนสุวรรณวิจิตรวิทยา ตำบลกังแอน อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ ขอขอบคุณภาพและข่าวจากฝ่ายกิจการพลเรือน หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 ผมจ่าสิบโทมนตรีนิ่มนวล สถานีวิทยุกระจายเสียง 921 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา รายงานครับ
กองทัพไทย หัวใจเพื่อปวงประชา ชีวิตนี้เพื่อกษัตรา พระศาสนาจะเทิดทูนไว้